สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเต็นท์ที่ตอบโจทย์ บางเบา แล้วก็พื้นที่กว้างขวางของ Decathlon ครับ เป็นรุ่น FORCLAZ นะครับ โมเดล MT 900 ครับ เนี่ยครับ ก็ได้รับมาแล้วครับ สั่งมาทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ของ Decathlon นะครับ ก็เอามาแกะกล่องให้ดูกันเลยครับ สั่งมา วันที่ 10 11 โมง ได้รับวันที่ 12 บ่าย 2 โมง ก็เสียเวลาไป 2 วันนะครับ ถือว่าช้านะครับ ก็เป็นเต็นท์สำหรับ 2 คนนะครับ บางเบาน้ำหนักเพียง 1.3 กิโลครับ แล้วก็ขนาดเล็กดีครับ โอ้โห ชอบจริงๆ เราไปทดลองกางกันครับ ขั้นแรกก็เราก็เตรียมเสาค้ำครับ เราก็ใช้ไม้สติ๊กเนี่ยนะครับ เสาค้ำ ก็ตั้งความสูงราวๆ 115 ถึง 120 ครับ ตอนแรกก็ตั้งไว้ 120 ก่อน แล้วเราค่อยปรับลดทีหลังได้ครับ ก็ตั้งไว้ที่ความสูง 120 เซน แต่จริงๆในสเปคเขาบอกให้สูงประมาณ 115 เซนนะครับ เสร็จแล้วเราก็หากาวชีทมาลองเป็นพื้นล่างครับ เพื่อไม่ให้เต็นท์เสียหายถูกหินถูกน้ำตำนะครับ ก็เอากาวชีทมาลองกัน แล้วก็ เอาเต็นท์ออกมาครับ ขี่ออกมาเลยครับ เต็นท์รุ่นนี้ก็รอมานานแล้วนะครับ เพราะว่า ปกติก็จะชอบเต็นท์ที่มีขนาดเบา แต่ส่วนใหญ่มีขนาดเบามันก็จะแคบอะครับ พื้นที่ใช้สอยแคบ แต่ใบนี้กว้างดีครับ เพราะมัน ใช้สำหรับ 2 คนนะครับ แต่เรานอนคนเดียวก็สบายครับ พื้นที่กว้างพอที่จะเก็บของอะไรได้เยอะๆ แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย โอ้ ตอบโจทย์จริงๆ เต็นท์รุ่นนี้ 1.3 กิโล แต่มันไม่มีอะไรอะเสาค้ำ ไม่มีเสาของมันนะฮะ เราต้องเอาเนี่ยไม้สติ๊กมาเป็นเสาค้ำแทนครับ มันเลยน้ำหนักเบา แถมเชือกมาให้ 2 เส้นนะครับ แล้วก็ ไอ้อะไรหมุดตอกอีก 8 ตัวนะครับ แล้วก็เสาค้ำยัน สั้นๆอีก 2 ชิ้นครับ เราก็ขี้เชือกที่ได้มา2เส้นออกนะครับ เตรียมไปขึงครับ เราก็ดึงขึงแล้วก็เอา หมุดตอก4ด้านก่อน แล้วก็ซ้ายขวามันก็จะมีอีก2ด้าน ก็ทั้งหมดก็8ตัวนะครับ ตอกดึงคร่าวๆก่อน แล้วก็ไม้สติ๊กค้ำยันทั้งสองข้างเห็นไหมแต่ดูยังไม่ตึงนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบครับ เลยดึงกว้างไม่ได้ จริงๆต้องดึงให้มันกว้างและให้ยอดข้างบนเนี่ยมันตึงนะครับ นี่มันพื้นที่แคบติดฟุตบาทพอดีก็เลยทำได้มันหย่อนๆอย่างนี้แหละครับ ก็ไปดึงอีกข้างหนึ่งครับ ทดลองไปครับ ค่อยๆดึง ค่อยๆศึกษา เพราะว่าไม่ได้ดูมาก่อนว่ามันกางยังไง แล้วก็มานั่งเรียนรู้เอาครับ ท่อเหล็กสั้นๆที่เขาให้มานั้นก็เป็นการเป็นท่อที่ค้ำยันด้านท้ายนะครับ ด้านที่วางเท้านั่นนะฮะ ก็เอาไว้ค้ำให้มัน สูงขึ้นนะครับ เป็นท่อเล็กๆ2ตัวที่อยู่ทางท้าย อันนี้ก็มีสติ๊กไม้ ที่เดินป่านะครับ เอามาค้ำเป็นเสาแทนนะฮะสองด้านซ้ายขวา จริงๆต้องดึงข้างหน้านี้ให้ตึงนะครับ ไม่งั้น ตรงกลางมันก็จะหย่อน แต่นี่มันพื้นที่จำกัดฮะก็เลยดึงตึงไม่ได้นี่เปิดดูครับ ข้างในกว้างดีครับ โอ้พื้นที่สำหรับ2คนนะครับ แต่เรานอนคนเดียวพอ ก็กว้างดีครับ ตอบโจทย์ครับ โอ้บางเบา พื้นที่ใช้สอยกว้าง โอ้สุดยอดครับ น่าสนใจนะครับ รุ่นนี้ ราคาก็กลางๆอะครับ ไม่แพงมาก ก็หลายพันอยู่ครับ ก็กางเสร็จนะครับ โอ้สุดยอดครับ แต่ความจริงต้องดึงให้ตึงกว่านี้นะทั้งซ้ายขวามันจะได้กว้างขึ้นครับ นี่พอดีมีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็เข้าไปดูข้างในครับนี่ครับฮะ พื้นก็เป็นสีชาออกไปทางสีแดงนะครับ แล้วก็ ข้างบนก็เป็นผ้าสีขาวครับ ก็ดูนะกว้างครับ ข้างในก็มีซองเล็กๆ ไว้ใส่ของจุกจิกได้นะครับสองซองครับข้างใน นี่ครับ สีสวยครับพื้น แล้วก็ มีช่องหน้าต่าง มีประตู2บานนะครับ สามารถเข้าออกได้2ด้านครับ ช่องระบายอากาศดีครับ รุ่นนี้น่าจะระบายอากาศดีนะครับ สุดยอดครับ โอ้โห Decathlon ครับ รุ่น FORCLAZ MT 900 ครับ ของ Decathlon นะครับ โอ้ สวยครับ สีขาวพื้นสีส้มออกน้ำตาล ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี